มองก็คุ้มเกิน <laughs> คุ้มจริงๆ ที่นี่คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆ ผัวเหนื่อยไหม คุ้มไหมผัว ไม่ไกล สนุกไหม เธอนี่ไม่คุ้มเลย
ไม่สนุกก็บ้า
เธออยากคุ้มไหม ไปเล่นลูกเหรอ
น้องพายเมื่อกี้ไปตรงที่เล็กๆเป็นไงยังไม่จม
อะไรลูก ใส่ตัวนี้แหละ
ไม่หนูจะเอา
อันนี้วิดีโอนะ มามามา <laughs> ลูกสมคิด ทักทายหน่อยสิลูกสมคิด วิดีโอ วิดีโอเดี๋ยวเจะไม่มีเน็ตอ่ะ <laughs> เอาป้าหลวง ป้าหลวงมาครั้งนี้คุ้มหรือเปล่า เฮ้ เฮ้ ออกตัวหน่อย <laughs> โอ้ยพี่ พี่นี่ ถ่ายให้หน่อย วิดีโอนะเนี่ย
ถ่ายอยู่แล้วเหรอ ฮะ